Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ 10 จุดมหาเฮงในฝ่ามือ กางมือออกแล้วดูว่ามือของเรานั้นมีเนินต่างๆที่อิ่มเต็มได้รูป มีสีสันสดใส ไม่แห้งเหี่ยว สีแดงระเรื่อหรือชมพูระเรื่อหรือเปล่า เนินแรกที่อยากจะให้ดูก็คือเนินพฤหัสค่ะ ใต้นิ้วชี้ เนินนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเนินพฤหัสอิ่มเต็ม หมายความว่าชีวิตจะพบกับความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง มีความสุข ประสบความสำเร็จ เป็นผู้นำและร่ำรวยค่ะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่อยู่บนเนินพฤหัสนะคะ ชีวิตจะได้รับการปกป้องคุ้มครองค่ะ ชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เพราะว่าเหมือนมีเทพประจำตัวคอยปกป้องคุ้มครองนะคะ และยังเป็นการส่งเสริมนะคะ ทำให้ดวงชะตานั้นพบกับความสุขความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ เพราะว่ามีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน หรือการค้าที่ปราศจากอุปสรรคนะคะ ราบรื่น แล้วก็มีคนสนับสนุนด้วยค่ะ ดังนั้นถือได้ว่าสี่เหลี่ยมบนเนินพฤหัสคือสัญญาณที่ดีมากๆเลย ในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย และความสุข ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความเป็นผู้นำ และการอุปถัมภ์ค้ำชู บนเนินเสานะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์ V Victory ปรากฏอยู่บนเนินเสานะคะ บ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะพบกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองในอาชีพการงานที่ทำได้ขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ พบความสำเร็จพบความมั่นคงในชีวิต ศัตรูทำอะไรไม่ได้ ชัยชนะต่อศัตรู และจะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทน หนักเอาเบาสู้ ขยันขันแข็ง ทำงานจนประสบความสำเร็จได้ด้วยความภาคเพียรนะคะ และ V Victory ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ การได้รับการยอมรับนะคะ และการที่จะมีทรัพย์สิน ความมั่งคั่ง อสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้องมาแบบขั้นเป็นตอนนะคะ มาแบบ step by step ด้วยความภาคเพียรนะคะ ดังนั้นอย่าใจร้อนนะคะ ว่าถ้าเนินเสามีสัญลักษณ์ดีๆ จะต้องดีทันทีทันใด แต่จะต้องใช้เวลานะคะ เพราะพระเสาร์เป็นเทพแห่งความอดทนนะคะ ความอึด ดังนั้นความสำเร็จความร่ำรวยนะคะ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัยระยะเวลาความภาคเพียรค่ะ เนินอาทิตย์ เนินแห่งเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ถ้ามีสัญลักษณ์ที่ดีมากๆ เช่น ปลา อยู่บนเนินอาทิตย์นะคะ ถือว่าเจ้าชะตาโชคดีมากๆค่ะ เพราะเนินอาทิตย์เป็นเนินแห่งเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ แล้วถ้ายิ่งบวกกับ การมีสัญลักษณ์ปลา ซึ่งมีความหมายแปลว่าความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และความร่ำรวย ก็จะยิ่งส่งเสริมให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความร่ำรวย อยู่ในวงสังคมที่เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป มีชื่อเสียงดี เกียรติยศดีนะคะ มีคนที่จะนิยมชมชอบนะคะ เป็นคนดัง เป็นคนเด่นในสังคม แล้วก็ยังมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะคะ มีอิมเมจที่ดี ร่ำรวย แต่งตัวดีนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับนับถือ อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะ อยู่ในระดับผู้บริหาร หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นคนที่ดังนะคะ เป็นเซเลบ เป็นที่รู้จัก เป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ เนินพุธ เนินแห่งธุรกิจการงานนะคะ สัญลักษณ์ตรีศูลด้วยนะคะ จะยิ่งดีมากๆค่ะ เพราะสัญลักษณ์นี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่แทนความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นอาวุธของพระศิวะ ดังนั้นก็คือคู่แข่งทางธุรกิจเนี่ยจะสู้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นถือได้ว่าธุรกิจมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ ทำให้ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ ทำน้อยได้มาก หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เห็นช่องทางการทำธุรกิจค้าขายกำไรงาม ร่ำรวยได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูที่เนินจันทร์นะคะ เนินจันทร์คือเนินแห่งศิลปะวิทยาการ ความคิดสร้างสรรค์ ความงาม ความครีเอทีฟนะคะ เนินนี้ถ้าอิ่มเต็มสวยแสดงว่าเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกที่โดดเด่นละเมียดละไมนะคะ แล้วก็มีจินตนาการ มีสัญชาตญาณที่ดีนะคะ จะตัดสินใจอะไรให้เชื่อความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าเป็นคนที่มีเหมือนกับมี sixth sense มีสัญชาตญาณนะคะ มีลางสังหรณ์ และถ้าเนินนี้นะคะ มีเส้นที่พุ่งออกไปลักษณะแบบนี้นะคะ พุ่งไปยังเนินอาทิตย์ ลักษณะแบบนี้คือคนมีโชคค่ะนะคะ คนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์นะคะ มีสัญชาตญาณที่แม่นยำ มีความครีเอทีฟสร้างสรรค์ ถ้ามีเส้นที่ดีๆ ยาวตรงยาว คมชัด แล้วโค้งขึ้นไปที่เนิน พุธนะคะ จะส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นพบกับ ความมีชื่อเสียง พบกับความร่ำรวย พบกับความสำเร็จนะคะ และก็มีโชคทางด้านการเสี่ยง เพราะว่ามีซิกเซนส์ มีสัญชาตญาณนะคะ จะ สามารถที่จะมีโอกาสที่จะหยิบลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ หรือถูกรางวัลแบบปังๆ แจ็คพอต หรือรางวัลที่1ได้ทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นที่เกิดจากเนินสัญชาตญาณแล้วไปยังเนินแห่งทรัพย์สินนะคะ เนินแห่งการเงินการทองนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เนินศุกร์เส้นตั้งขึ้นมาแบบนี้ นะคะ หลายๆเส้น นี่คือมันนี่ไลน์ค่ะ เป็นเส้นที่บ่งบอกว่าการเงินจะเข้ามาหลายทาง ทำให้ร่ำรวยได้เพราะหาเงินเก่งนะคะ อาจจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากครอบครัว นะคะ คนใกล้ชิด คนที่รักนะคะ เลยทำให้เจ้าชะตานั้นมี ฐานะทางการเงินที่ดี แล้วก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือนะคะ บวกกับเป็นคนที่ หาเงินเก่งด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องเงินเงินทองทองในชีวิตเนี่ยมักที่จะไม่ติดขัด ถึงแม้ว่าถ้าจะมีในช่วงติดขัดก็จะมีคนเข้ามาช่วยหรือว่ามีรายได้เข้ามาทันนะคะ ทันที่จะนำเงินมาใช้จ่ายหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ เนินอังคารต่ำเป็นเนินแห่งความรู้สึกอารมณ์นะคะ ความทะเยอทะยาน ถ้าเนินนี้มีเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวนะคะ ใจคอเข้มแข็งทีเดียวเลย แล้วก็เป็นคนที่มุทะลุดุดัน ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ จะดีส่งผลดีในเรื่องของการที่เป็นคนตัดสินใจอะไรเร็วนะคะ ไม่ชักช้า ไม่อืดอาด เหมาะกับ คนที่ทำธุรกิจหรือว่าหารายได้จากการเสี่ยงนะคะ และก็มีโชคทางด้านการเสี่ยงด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วนะคะ ก็เลยทำให้ มีโอกาสทันนะคะ ทำอะไรไม่ชักช้านะคะ ทันยุคทันเหตุการณ์นะคะ ทันจังหวะ ก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคได้นะคะ เนินอังคารต่ำนะคะ เนินอังคารต่ำจะเป็น กึ่งกลางมือนะคะ เนินนี้ถือได้ว่าเป็นเนินที่ จะใช้สำหรับการเก็บเงิน เก็บเงินอยู่ไม่อยู่อยู่ที่เนินนี้นะคะ จะต้องไม่บุ๋มลึกจนเกินไป แล้วก็ต้องไม่นูนขึ้นมา เนินนี้จะต้องเป็นลักษณะลาบๆเรียบๆเหมือนถ้าเนินเนี้ย สมบูรณ์ดีนะคะ แบนๆไม่บุ๋มลึกหรือไม่นูนขึ้นมา ก็จะเก็บเงินอยู่นะคะ และยิ่งถ้ามีลักษณะของ สามเหลี่ยมอยู่ในนี้ ซึ่งมาจากเส้น ชีวิต เส้นสมองแล้วก็ เส้นวาสนา นะคะ เส้นวาสนาขึ้นไปแบบนี้ แล้วเนินอังคารต่ำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ตรงนี้นะคะ ถือได้ว่า สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ค่ะ เก็บเงินอยู่เงินทองที่เก็บนั้นนำไปลงทุนนะคะ เป็นเงินที่จะงอกเงยแล้วก็ก้อนโตขึ้นเจริญเติบโต ใหญ่ขึ้นได้รับเงินก้อนใหญ่ ดังนั้นถือได้ว่ามีเงินหาเงินเก่ง แล้วก็มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์อยู่ที่ลาภอังคารนะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่จะรวยเพราะว่าเงินหามาได้เท่าไหร่ก็มีเก็บ แล้วก็เก็บแบบให้มันงอกเงยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็คือเนินอังคารสูง เนินนี้เรียกว่าเนินอัจฉริยะ เนินแห่งความเก่ง เนินแห่งการกล้าตัดสินใจ แล้วก็ตัดสินใจในค่อนข้างถูกด้วยนะคะ ถ้าเนินนี้มีเส้นขึ้นไปยังเนินอาทิตย์แบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 หรือมีโชคทางด้านการเสี่ยงนะคะ เพราะว่า มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็สายตาเฉียบคมเฉลียวฉลาด มีความคิดความอ่านที่แบบอัจฉริยะนะคะ ทำให้การตัดสินใจหรือการเล็งอะไรไว้มองการไกลแล้วมองได้เฉียบขาด ตัดสินใจเฉียบขาดนะคะ เลยทำให้เขาเนี่ยมีโชคทางด้านการเสี่ยงค่ะ ต่อไปค่ะเนินสุดท้ายนะคะ เนินเนปจูนคือบริเวณนี้ค่ะ สามเหลี่ยมนะคะ เล็กๆอยู่ตรงที่กลางสันมือนะคะ ถ้าเนินนี้นะคะ เกิดมีสามเหลี่ยมขึ้นมา จากเส้นข้อมือแบบนี้นะคะ อันนี้คือเนินแห่งชะตาพลิก นะคะ เงินด่วน สำเร็จแบบรวดเร็ว อะไรที่เร็วๆ อะไรที่เป็นเรื่องของ ด่วนๆเร็วๆ และดีๆด้วยนะคะ จะเกิดที่บริเวณเนินนี้ค่ะ จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ รวยแบบข้ามคืนก็ได้นะคะ ถ้าใครที่มีสัญลักษณ์ดีๆ ตรงเนินเนปจูนเนี่ย ถือได้ว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ หาได้ยากเหมือนกันนะคะ ใครที่มีสามเหลี่ยมอยู่ที่เนินเนปจูนนะคะ เพราะว่าเนินนี้ ถ้าใครมีเนี่ยถือได้ว่ามีโอกาสที่จะรวยสูงมาก แล้วมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สูงมากเลย แล้วอาจารย์เองก็เห็นนะคะ 2 คนเลยก็คือ อายุ 19 ถูกรางวัลที่ 2 เขาก็มีสามเหลี่ยมอยู่ที่เนินเนปจูนนะคะ แล้วก็อายุ 28 นะคะ เป็นผู้หญิงคนนี้ก็ถูกรางวัลที่ 2 นะคะ เขาก็มีลักษณะของสามเหลี่ยมอยู่ที่เนินเนปจูนเช่นเดียวกันค่ะ สัญลักษณ์ดีๆ ก็ต้องอยู่บนมือที่มีคุณภาพที่ดีด้วยนะคะ เส้นต่างๆต้องเคลียร์ต้องชัด แล้วถ้ามีสัญลักษณ์ดีๆเกิดขึ้นมาไม่ได้หมายความว่าจะร่ำรวยในทีเดียวนะคะ ต้องดูเส้นอื่นประกอบด้วย เช่น เส้น ชีวิต มีจุดตัดขาดหรือเปล่า มีอุปสรรคไหม เส้นสมองสมบูรณ์หรือเปล่า เส้นใจสมบูรณ์ไหม เส้นวาสนาสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าเส้นไม่สมบูรณ์ เส้นขาด เส้นมีเกาะ มี อะไรมาตัดเส้นนะคะ มีเส้นย่อยมาตัด มีเส้นขวางในมือเยอะ นั่นแสดงว่าชีวิตก็จะต้องเจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหา เจอกับเรื่องร้ายๆนะคะ ดังนั้นการที่เรามีสัญลักษณ์ดีๆบนเนินต่างๆในมือ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและเป็นสัญญาณที่ดีว่าเราจะพบกับความ สุขความเจริญความร่ำรวยตามตำแหน่งของสัญลักษณ์และตำแหน่งเนินต่างๆในมือ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความสมบูรณ์ของเส้นหลักด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าชีวิตของเราเนี่ยมีเส้นอุปสรรคนะคะ ที่มันขวางในมือนั้นนะมากน้อยเพียงใดด้วย ทุกเส้นในลายมือ มีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตของเจ้าของมือค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ